แล้วทำไมไม่มาหากันล่ะ ร้องตะโกน โอ้ย โบกเวก <laughs> โบกเวก เอิ้นกัน เอิ้นกันอยู่คนละฝั่ง ช่วงนี้เขาเริ่มหว่านปุ๋ย ปุ๋ยบ้านเฮาเอิ้นปุ๋ยคอกนะ กลิ่นแบบ โอ้โห เปิดหน้าต่างออกมานี่กลิ่นโชย เป็น เขาเอิ้นหยัง ใส่ปุ๋ยก่อนไถ ก่อนไถกลบ เริ่มแล้ว ทุกอย่าง ปุ้งปังปุ้งปัง ทันกะทัน อย่าเผลอ <laughs> เป็นอีหยังที่แบบสภาพภูมิอากาศบ้านนี้เป็นแปลกประหลาด แบบวิวขาวๆ เต็มไปด้วยหิมะเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นแบบเริ่มจะมีสีเขียวปนเข้ามาจากสีเทา สีหญ้าแห้งประมาณเนี้ย ฝูงนกฝูงกาก็เริ่มทยอยอพยพมาจากดินแดนที่เขาอพยพไป เขาก็จะอพยพกลับคืนมาในช่วงซัมเมอร์ ช่วงนี้คือเป็นช่วงแบบเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเริ่มปฏิบัติการ กลิ่นโชย กลิ่นอันไม่พึงประสงค์ก็เริ่มโชยมา เริ่มหว่านปุ๋ย กลิ่นที่มันเป็นปุ๋ยแบบ เป็นปุ๋ยคือปุ๋ยคอกเนาะ ปุ๋ยแห้งอะ ขี้งัวขี้ควายขี้สัตว์เลี้ยงเขาอะ ที่มันเป็นแห้งนะ มันก็จะบ่ปานใดเนาะ มันจะมีอีกพวกหนึ่งก็คือที่มันเป็นน้ำ ที่เป็นรถแล่นมาแบบ โอ้โห กลิ่นนี่แบบแถวเนี่ยวางบ่ได้เลยอะ ลงบ่ได้อะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชุมชนนะ มันอยู่ใกล้เฮือนคน แต่ขนาดกลิ่นเนี่ยมันยังออกกลิ่นเลยอะ เปิดหน้าต่างมาคือได้กลิ่นอะ กลิ่นเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอะ แต่มันก็ดีกว่าพวกที่เป็นแบบน้ำ แบบน้ำนี่แค่รถแล่นผ่านนี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดกลิ่น <laughs> เริ่มละ เริ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเริ่มจะไถหว่าน ไถกลบ กลบหน้าดินนะ ประมาณนี้เลยอะ เนี่ย รวดเร็วทันใจ ปุ๊บปัง แบบ ที่มันบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงเลยก็คือความหนาว อากาศเย็น อากาศหนาวเย็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ที่มันเป็นผิดปกติของปีนี้นะ อากาศเย็น อากาศหนาว มื้อนี้เงียบสงัดเลยนะ บ่มีเสียงลมเสียงหยัง แต่ก็ยังหนาวอยู่ เอาวิว เอาภาพบรรยากาศตอนแลงๆ มาให้ได้เบิ่งได้ชมกัน บรรยากาศตามบ้านนอกคอกนานี่แหละ ตามชนบทนอกเขตเทศบาลนี่แหละ อยู่ในต่างแดนก็บ่แตกต่างเนาะกับบ้านเฮา เอาบรรยากาศตอนบ่ายๆ บ่ายแก่ๆ บ่ายจนจะค่ำแล้ว ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ แดดก็จะแบบมีแหน่บ่มีแหน่ แดดออกแหน่บดแหน่ประมาณนี้ คละเคล้ากันไป ในบรรยากาศประมาณนี้ ช่วงนี้เกษตรกรเพิ่นเริ่มหว่านปุ๋ยกันแล้ว ก่อนจะไถกลบ คือบ่ คือบ้านเฮาบ่ คิดว่าบ่น่าจะแตกต่างเนาะ ก็สิมีต่างแหน่ก็นี่แหละ สภาพภูมิอากาศนี่แหละ หนาวเย็นอยู่ตลอดเวลา สำหรับเฮานะ สำหรับเฮาคนเมืองร้อน ก็ยังคิดว่าเป็นหน้าหนาวอยู่ สำหรับฝรั่งเพิ่นก็ถือว่าหนาวคือกัน เพราะว่ามันก็ใส่เสื้อกันหนาวคือกัน แต่ยังบ่แบบเป็นทางการปานใด ก็ประมาณนี้ เริ่มดีวันดีคืนไปเรื่อยๆ เอาบรรยากาศมาฝาก